ด่าน โดนรังแกนะโดน GM รังแก ถ้าไม่รังแกเนี่ย มันจะไม่เป็นด่านนี้เข้าใจไหม แต่นี่คือโดนรังแกนะ ซึ่งผมมั่นใจว่าเจอแล้วคนหนึ่งว่ะ ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบน ทันเปล่าวะ ทัน เฮ้ยผิดซอยผิดซอย เปมาแล้วหนึ่งแผ่น วิ่ง อุ้ยไม่ถึงอ่ะ เอาดิพับดิ <laughs> อ้าวอะไรอ่ะ อ้าว เฮ้ยตายยากแบบหมอลำซิ่ง เฮ้ยเอ้านึกว่าจะข้ามไม้ซะอีกให้ตายเถอะเกม มา เล่นแบบอารมณ์ดีเราจะไม่หัวร้อน โดน GM รังแก ไม่ใช่สาวขาวซะด้วย เสียง ชิ่งต่อชิ่งต่อไม่รอแล้วเนาะ ไม่มีหรอกกั้นหน้าตรงกั้นหน้าต่าง ซ้ำดีครับ ซ้ำดีครับรออะไร เพราะว่าผมเล่นแบบใจดีมาเยอะแล้วฆาตกรเนี่ย แล้วเซอร์ก็มาบูลลี่ ผมจะต้องซ้ำให้มันดู ว่าผมนะก็เป็นฆาตกรใจร้ายเป็น อะไรแทงหลังเหรอ นั่นไงเอาแทงหลังออก ก็ซ้ำได้อย่างสบายใจ ซ้ำได้อย่างสบายใจ เพราะว่าเขาเอาแทงหลังออกแล้ว ผมก็ซ้ำได้แบบว่าชิวๆซ้ำแบบชิวๆไม่ได้แขวนระเบิดเลยอะเสียใจว่ะ ทืบเครื่องก่อน โดดไป โดดไป โดดได้โดดไป ผมควรที่จะ เครื่องเสร็จแล้ว ฮันแน่ ฮันแน่ ลุงเอส สวัสดีครับ ผมก็ซ้ำได้แบบสบายใจตอนเนี้ย ผมดักหนา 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 ผมดักหนานะตอนนี้ ไม่มีทางหลังผมก็ดักหนา เอ้า ไม่หลงไฟไม่มองหลังนะคนเนี้ย ซ้ำได้แบบสบายใจ เรียบร้อยไปหนึ่งลาย ถ้ามึงแทงหลังได้อีกก็ไม่ใช่ละ ผมไม่ได้แขวนเสาขาวเลย โคตรแย่ ไม่ได้ถ่วงเกมเลย ต้องไล่ละ จังหวะนี้ ทำไมเข้าหน้าต่างช้าจังวะ ผมหลอนอะไรอะ อ๋อเสียงมันมาทางนี้ก็ว่าอยู่ทำไมเสียงมันมาทางนี้ ก็เพราะว่ามันเดินมาทางนี้ อะไรวะ <laughs> งงกับตัวเองจริงๆ วิ่งแบบ เฮ้ย ไม่ถึง โอ้โห ผมจะใช้ปิงซะหน่อย ไอ้นี่มันวนคม ผมจะใช้ปิงตีซะหน่อยเมื่อกี้ อดโชว์เฟี้ยวเลย โอ้ ปั่นเครื่องไหล ต้องยัดไม้อะตรงนี้รอบมันยาวจัดเลย อ้าฮะ ปั่นกันอย่างงี้ พับไม้ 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 สวย ไม่ชอบแบบนี้เลยอ่ะ มันซอกซอยตรอก ซอกซอยเยอะมาก มันจะจุกเด็กอีก มันจะนู่นนี่นั่นนู่น น่าเบื่อ ตายยาก ตายยากกี่คนเนี่ย โอ้โห ไม้ตรงนี้ ไม้ตาย ไม้ตายมันเยอะจัด ดู ตายยากไปแล้วนะ ผมไม่ได้แขวนระเบิดเลย เปิร์กนี้มีจริงหรือเปล่าวะ โอ้โห ดูตะขอ เอาได้ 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 ได้เลยน้องเฟอร์มิน ได้เลย ถอนเสาใช่ไหม ผมจะตามไปถึงที่ ขึ้นไปข้างบน อ๋อ เอาเปอร์นี่มา เข้าใจแล้ว เอ้า ไม่ได้เอามาเหรอ กระโดดลงไปข้างล่างเนี่ย What the fuck แล้วน้องจะขึ้นมาทำไมล่ะ เสาระเบิดอยู่ตรงนี้ เอ้า โอ้โห เสาระเบิดไหมล่ะ โอ้โห ดูดิ เสา ดูเสาที่ผมได้ ได้เลย ได้เลย ขยันหมั่นเพียรว่ะ ไม่เอาก็ได้เสาระเบิดอะไร้สาระ สาระไม่เคยจะมี จะไปทำไมให้เสียเวลา คนเราไม่ต้องเฝ้า วิธีเรียกเพื่อนนะทุกคนดูนะวิธีเรียกเพื่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีเรียกเพื่อนกันนะทุกคนนะ นี่นะวิธีเรียกเพื่อนนะทุกคน วิธีเรียกเพื่อน ให้เพื่อนมันมาดิ มันต้องไปไหนเราเอาตาย วิธีเรียกเพื่อนนะทุกคนดู วิธีเรียกเพื่อน ให้เพื่อนมันมาดิวะ ให้มันเรียกเพื่อนเรียกเพื่อนมันมา เรียกเพื่อนมาสิเพื่อนอะ มาดิ มาดิเพื่อนอะเนี่ยวิธีเรียกเพื่อน วิธีเรียกเพื่อนนี่ไงวิธีเรียกเพื่อน ตกเฟสไปดิ ตกเฟสไปดิ วิธีเรียกเพื่อนวิธีเรียกเพื่อนอีกรอบหนึ่งเรียกเพื่อน วิธีนี้ดีไหม เรียกเพื่อนมา บอกมาว่าเพื่อนอยู่ที่ไหน วิธีเรียกเพื่อน ถึงแม้จะโดนปั่นฟรีก็ไม่เสียดาย มาดิ เนี่ยเพื่อนมาละ มาเลยมาเลยไม่ต้องติ๊กไฟไม่ต้องติ๊กไฟ มามามา มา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 เร็วมาเร็วเพื่อนอะ นี่อะเรียกเพื่อนเรียกเพื่อน วิธีการเรียกเพื่อนเรียกเพื่อนเรียกเพื่อน เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนเองอยู่ไหนเพื่อนเองอยู่ไหน เพื่อนเองอยู่ไหนบอกมาบอกมาให้เพื่อนเองมา นี่คือสารท้ารบเข้าใจบ่ สารท้ารบ สารท้ารบสารท้ารบสารท้ารบ ไล่ล่าไล่ล่า พับไม้ไปเด พับไม้ซะ โอ้ยโหจะตีนึกว่ามันจะดึงเชิง แหม กูมาทำไมตรงนี้เนี่ย อ๋อมันไปตรงนู้น มาทำไมตรงนี้นะ สารทาลบสารทาลบโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พุ่งอะไรขนาดนั้นเนาะ ปึ๊บปั๊บนี่ไง ปึ๊บพับ ปึ๊บพับ เล่นเยอะเล่นเยอะเล่นเยอะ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 เกินเยอะเกิน อย่าเยอะนะอย่าเยอะนะ เดี๋ยวผมจะใช้สารทาลบมันต่อ สารทาลบนี่คือสารทาลบ มาซะ มาซะดีๆ สารทาลบ สารทาลบสารทาลบสารทาลบ เรียกเพื่อนมาเรียกเพื่อนมาปล่อยตายไปเลยตายไปเลยตายไปเลยไม่แคร์ไม่แคร์ว่าจะเก็บได้เท่าไหร่ <laughs> จบเกมโดนด่าแน่บอกเลย หลุมอยู่ไหนไม่รู้ ให้มันออกไปเถอะ ไม่แคร์สื่อ <laughs> นี่ก็ต้องแข่งหาหลุมกับเซอร์ด้วยเหรอน่าเบื่อ ขี้เกียจอะดิ ให้มันลงไปเถอะ น่าเบื่อ น่าเบื่อน่าบอกตรงๆ พูดจากใจจริง ไปข้างหน้าอาจจะมีหลุมนะเพื่อน นั่นไงอ้าวหลุมเกิดชั้น2ด้วยเหรอด่านเนี้ย อันนี้ไม่รู้อ่ะ <laughs> นูบ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า วิธีเรียกเพื่อนนี่นูบอ่ะ <laughs> มันน่าจะโมโหผมจัดอ่ะไอ้พวกเนี้ยรอดปุ๊บมันที่พิมพ์เลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยโอ้โหโอ้โหขนาดนี้เลยเหรออืม อืม โอ้โหแช่งกันขนาดนี้เลยเหรออืม ใช้การ์ดกับดักทำงาน <laughs> <laughs>